เลยแค่แอบรักเธอ กลัวเธอไม่สนใจ
ไปแล้วพี่
จะทันไหมอะจริงใจ
นี่
จริงใจ เป็นอะไรอะ
ตะขอเสื้อในมันหลุดอะพี่
เฮ้ย
นี่
ทำไงอะ
พี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวจริงใจตามไป
บ้าไม่เอาอะเดี๋ยวพี่ก้อยเขาด่า
งั้นพี่ช่วยติดให้หน่อย
เฮ้ย
ไปตรงนี้ก็ได้พี่
ทำไมไม่ไปติดในห้องน้ำอะ
หูยห้องน้ำแม่งโคตรไกลเลยอะเร็วๆเราสายแล้วนะ
ห้องนั้นเหรอ
เออ เร็วพี่นมจริงใจจะหลุดออกมาแล้วเนี่ยเร็วๆ เราสายแล้ว
อุ๊ย
อุ๊ยนี่พี่ไม่เคยเอาเสื้อในแม่มาใส่เหรอ
เคยดิแต่มันใส่ให้ตัวเองไงจริงใจไม่ได้ใส่ให้คนอื่นแบบนี้ไง
งั้นเอางี้
เฮ้ย
ลองเข้าไปเลย เร็ว
จะดีเหรอ
เร็วพี่จริงใจอายเขา ได้ยัง
ยางมันติดยากจริงใจใจเย็นๆได้ไหม
เร็วพี่ ก็แค่เนี้ย เอ้า ไปดิสายแล้ว พี่ก้อยสวัสดีค่ะ
โอ๊ยน้องคะนี่พี่จ้างน้องว่าเป็นพิธีกรไม่ใช่เหรอคะ แล้วยังไงคะพิธีกรนะมันควรที่จะมาถึงงานก่อนประมาณ 3-4 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอไง แล้วยิ่งมันเป็นงานเปิดตัวสินค้าไอทีเนี่ยนะคะมันก็ควรที่จะมาทำความเข้าใจกับสินค้าก่อน ไม่ใช่จะมายืนถือสคริปต์แล้วก็อ่านโมโมโตโตะไม่ได้นะคะพี่ไม่ชอบเลยอ่ะ หุยเสียเกรดงานพี่หมด
ขอโทษจริงๆนะคะพี่ก้อย คือมันรถติดมากเลยอะค่ะ
รถติดน้องนี่มันกรุงเทพนะคะกรุงเทพ มันเป็นเมืองที่รถติดระดับโลกอยู่แล้วค่ะ จะมาอ้างข้ออ้างแบบนี้ได้ยังไงฟังแล้วยิ่งโมโหใหญ่เลยเนี่ย
จริงใจขอโทษอีกทีนึงนะคะพี่ก้อยคือว่า
หยุดค่ะพอ คือเอาเวลาที่มานั่งแก้ตัวกันแบบนี้ไปเตรียมตัวให้มันดีๆดีกว่าไหมคะ น้องสัตยาตามพี่มาค่ะแล้วก็เร็วๆด้วย อ้าวแล้วนี่มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ เตรียมตัวค่ะเตรียมงานแล้วนี่เอาสัตยามาด้วยค่ะเร็วๆค่ะ
ไปทางไหนอะคะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน แล้วรู้ไหม คุณก้อยโทรมาด่าฉันอยู่3 ชั่วโมงแบบ non-stop ไงจนสมองส่วนหน้ากูเนี่ยพังสมองส่วนหลังกูฝ่อแล้วรู้กันไหมคุณก้อยคือนาง powerful มากนะ ถ้านางบ้าระห่ำอำมหิตยกเลิกทุกอย่างที่ทำกับเราคืออดตายหัวโตทั้งบริษัทรู้กันบ้างไหม
จริงใจขอโทษนะคะพี่มายา
ขอโทษ กูก็ขอโทษเหมือนกันกูขอโทษขอโทษไอ้คำว่ารถติดอย่าไปใช้ในการแก้ตัวอย่าพูด มันยิ่งกระตุ้นต่อมโมโหของคนฟังอย่าพูดคำว่ารถติดอ่ะกูขอกูกราบอย่าพูด อุ้ย
แต่ จริงใจไม่อยากโกหกนี่คะ
ไม่ นี่ก็จะมาส่งสีดขึ้นมาอีกไม่ได้ให้โกหกจะแก้ตัวอะไรก็แก้ตัวไป พลิกแพลงอ่ะ chili expensive อ่ะพลิกแพลงอ่ะถ้าพูดอีกนะรถติดเนี่ยจะเอาเนี่ยสันเนี่ยฟาดปากนะ
พี่มายาครับ จริงๆผมเป็นคนผิดเองอะครับ น้องเขามาตรงตามเวลาของเขา ถ้าพี่จะด่าพี่ด่าผมเถอะครับอย่าไปด่าน้องมาเลย
ไอ้ฝัด มึงจะให้กูด่ามึงเนี่ยนะคะ กูไม่ได้คนอกตัญญูนะคะจะให้พี่ด่ามึงได้ไงคะ ไอ้ตัวเนี้ยอย่าพูดคำว่ารถติดขอละกูจะสักปาก
ลมหายใจเข้าค่ะ
ลมหายใจออกดังดอกไม้บาน
ใจออก
ขอบคุณนะพี่สัตยาที่ช่วยออกรับแทนให้จริงใจอ่ะ เดี๋ยว จริงใจเลี้ยงขนมตอบแทนนะ
ได้สิ วันนี้เลยไหม
ไม่ได้อ่ะพี่ วันนี้จริงใจมีนัดแล้ว
พี่เกมเหรอ
เปล่าค่ะ นัดกับเพื่อน แล้ว ทำไมพี่ต้องคิดว่าเป็นพี่เกมด้วยอ่ะ
แหม ก็เห็นสนิทสนมกันขนาดนั้นน่ะกลับบ้านด้วยกันทุกวัน
พี่ อพาร์ตเมนต์จริงใจอะอยู่ปากซอยบ้านพี่เกมเขาก็เลยมารับมาส่งไง แล้วอีกอย่างอะนะ พี่เกมอะเขาไม่มาสนใจชะนีน้อยอย่างจริงใจหรอกค่
ใครจะไปรู้ คนเดี๋ยวนี้นะ รู้หน้าไม่รู้ใจ อาจจะแกล้งเป็นเกย์เพื่อมาแบบหลอกฟันสาวๆก็ได้
เฮ้ย พี่พูดอะไรเนี่ย คิดได้ไงเนี่ยพี่ คงไม่มีใครคิดอะไรชั่วๆแบบนั้นหรอกมั้ง หรือถ้ามีนะ จริงใจจะขอด่าสักทีเหอะ พี่รู้ป่ะ จริงใจอะโคตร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 เกลียดคนโกหกเลยอะ ว่าแต่ พูดถึงพี่เกมเนี่ย ชอบพี่เกมเหรอ แน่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  จริงใจรู้นะ อุ้ยพอดีเลยอ่ะพี่ พี่รู้ปะ พี่เกมอ่ะเขาก็ชอบพี่เหมือนกันนะ อุ้ยฟินน่ะ พี่ชายสุดเมะพบรักกับพี่ชายสายเคะคนนี้
มาแล้วมาแล้วอ่ะ เอาเลย ลุย
เดี๋ยวก่อน ขอถ่ายรูปก่อนนะ
เดี๋ยวเราถ่ายให้ดีกว่า มาเรามา
อ่ะ
มีคนเคยมาถามว่าเจอหรือยัง
หนึ่งนะ หนึ่ง
หนึ่งคนพิเศษคนนั้น
สองสาม ถ่ายแบบกว้างๆถ่ายแบบกว้าง
ในฝันที่เฝ้า
หนึ่งสอง
รอคอยเอาใจเสมอ
ถ่ายแบบ close up ดิ
เพียบพร้อมแสนดีและ
กินได้แล้ว
โรแมนติก
ไม่เอาไม่เอาถ่ายก้วนก่อน
อย่างที่ฉันเองเคยวาดไว้ คนในฝันไม่ใช่เรื่องจริงเมื่อเรื่องจริงคือฉันได้เจอ คนธรรมดาที่ข้างกันตรงนี้อ้อมกอดเธอในวันที่เหงาก็เพียงพอ แค่รอย
ไอ้เมจิก จะโกรธอะไรนักหนาวะ จริงใจเขาก็ยังโสด ใครจะมาจีบเขาก็ได้ปะวะ เออกูรู้ แต่เป็นใครก็ได้ปะวะที่ไม่ใช่ไอ้เมจิกอะ โหกูเกลียดมันอะ เอาวะ กูจะไปบอกความจริง <laughs> นี่นอกระบบค่าบัตรเครดิตค่าจำนองบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่าโทร เอาวะ ไปตายเอาดาบหน้าก็ได้ ยังไงกูก็จะบอก โอ้โห หล่อโคตร แต่แกลืมไปแล้วเหรอวะ ฮะ ว่าจริงใจเขาเกลียดอะไร โหย กูเกลียดมึงไอ้เมจิก
เป็นไงบ้างอะช่วงนี้งานยุ่งไหม
ก็ดีครับ
เย็นนี้ทำอะไรอ่ะ ไปกินข้าวด้วยกันไหม
แค่แอบรักเธอ